กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะขมิ้นชันตราบีจีนะฮะขมิ้นชันตราบีจีแตกต่างจากขมิ้นชันที่ขายทั่วไปตามท้องตลาดนะฮะแล้วก็ร้านสะดวกซื้อนะฮะ
ครับ ใช่แล้ว
อันนั้นเขาต้องบดทั้งเปลือกเลยนะฮะใส่ไปทั้งเปลือกแล้วก็บดมาให้คุณทานนะฮะ
อืม
แต่ว่าของ บี จี เนี่ยเขาแตกต่างตรงที่ว่าเขาเอาเปลือกออกสกัดเอาเปลือกออกเหลือแต่เนื้อขมิ้นแล้วใส่ในปริมาณที่ต้องบอกว่าสี่ร้อยมิลลิกรัม
อืม อืม
นะฮะมีสารสำคัญนะฮะเยอะครบถ้วนหมดเลยใครที่มีปัญหาปวดท้องนะฮะแสบท้องท้องอืดท้องเฟ้อโรคกระเพาะกรดไหลย้อน
ครับ อ่า ครับ อืม
ทานตัวนี้ไปเอาอยู่
อืม
นะฮะถ้าเกิดเป็นเจ้าปกติเนี่ยที่คุณซื้อกันไหมสิบ ยี่สิบ สามสิบบาทเนี่ยก็อาจจะประมาณครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีกว่าจะรู้เรื่องแต่
เออ อืม
บี จี เนี่ยประมาณ สิบนาทีก็รู้เรื่องแล้ว
ครับ
สิบนาทีห้านาทีก็รู้เรื่องแล้วเพราะว่าสารสกัดเนี่ยเขาอัดแน่นตามที่กฎหมายได้กำหนดไว้ด้วย
เออ ใช่ครับ
วันนี้ขมิ้นชันตรา บี จี มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการปวดท้องนะฮะก็สามารถดูแลได้ด้วยขมิ้นชันตราบีจีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยครับหนึ่งกระปุกเนี่ยปกติราคานะฮะสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อห้ากระปุกพิเศษหรือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นเองนะครับใครสนใจนะสามารถโทรได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ หรือที่ ไลน์ แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยกับขมิ้นชันตราบีจีครับ
อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงต่อกันเลยค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับเรากลับไปที่คดีของคุณแตงโมนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะคุณกระติกเนี่ยตอบชัดโต้กับแอนนาปมเก็บตัวลาออกจากงานนะฮะเมื่อวานนี้ก็ทำเอาโซเชียลเนี่ยต่างพากันจับตาหลังที่คุณแอนนาเพื่อนสนิทของนักแสดงสาวแตงโมนิดานั้นออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวของคุณกระติก
ค่ะ ค่ะ
จนกลายเป็นประเด็นร้อนนะฮะว่าเธอเนี่ยเครียดจนต้องเก็บตัวอยู่แต่บ้านนะฮะเพราะว่าไม่ได้ไปแบบทำงานแล้วตอนนั้นที่มีกระแสออกไปอีกทั้งยังได้มีการโพสต์ตัดพ้อนะฮะในทำนองว่าถูกคนบนเรือเตรียมดำเนินคดีทำให้เกิดความสงสัยว่าคนที่จะฟ้องนะคือกระติกหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ล่าสุดเองเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้คุณกระติกเนาะคุณผู้ชมนะก็ได้ออกเดินทางไปที่สภ.เมืองนนทบุรีเพื่อรับทราบข้อกล่าวหานะฮะให้การเท็จในคดีแตงโมรวมถึงตั้งโต๊ะแถลงข่าวตอบคำถามสื่อมวลชนโดยเธอเนี่ยนะครับเผยถึงประเด็นที่มีข่าวว่าเธอนั้นเครียดมากจนเก็บตัวและลาออกจากงานเมื่อวานเธอไปพร้อมกับคุณศิระนะ
ค่ะ ศิระเจนจาคะ
ใช่ครับโดยกระติกยืนยันว่าไปปกติค่ะทำงานน่ะไปส่งลูกที่โรงเรียนก็ปกติยังใช้ชีวิตได้ปกติเพราะฉะนั้นข่าวอะไรใดๆที่บอกว่าไม่กล้าออกจากบ้านชีวิตเราอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ไม่จริงค่ะคุณกระติกบอกแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ในเรื่องงานเราอยากจะสะสางเรื่องคดีก่อนแล้วก็ค่อยกลับไปทำงานยังต้องให้ปากคำเพิ่มเติมอีกเยอะเลยยังต้องโดนเรียกสอบนะอีกมากมายจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแต่ก็ยังคงมีสถานะเป็นพนักงานอยู่อาจจะเป็นการพักงานไปก่อนประมาณนี้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พร้อมกับย้ำว่าไม่เคยเครียดจนต้องทานยาค่ะ
อืม
ยอมรับว่ามันต้องมีเครียดบ้างอยู่แล้วกับเรื่องแบบนี้เนาะ
ค่ะ
เราก็ไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้บวกกับเราเสียเพื่อนไปเราก็เสียใจเนาะ
เออ
ส่วนเรื่องนะครับแจ้งความดำเนินคดีกับคุณแอนนา เนื่องจากก่อนหน้านี้อีกฝ่ายเนี่ยเพิ่งโพสต์ข้อความว่าเธอพาเพื่อนฉันไปจุดๆๆแล้วเธอก็จะกลับมาฟ้องฉัน
เออ
อันนี้นะฮะก็ยังไม่ได้เห็นค่ะหมายถึงยังไม่ได้เห็นโพสต์เนาะไม่ทราบว่าเขาโพสต์อะไร
เออ ค่ะ เออ
ก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันนะฮะยังไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ขอกล่าวถึงเราจะไม่พาดพิงถึงคนอื่นขอโฟกัสเรื่องตัวเองแล้วก็คดีเพราะอันนี้นะเขาคือคนอื่นซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับตรงนี้เลยแล้วก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาไปนะครับเมื่อวานก็ไปกับคุณศิระเนาะเจนจาคะนะครับแล้วก็
ค่ะ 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 ค่ะ
มันก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะคุณแม่
ค่ะ
ที่ที่คนเขาแชร์กันเยอะมากกรณีพี่หนุ่มกรรชัยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ที่ได้มีการนำเสนอข่าวอะนะฮะบอกว่าผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ของเมื่อวานที่ผ่านมาช่วงมีช่วงหนึ่งนะฮะ
อืม อืม
พี่หนุ่มบอกว่าอาจจะนะฮะมีการดำเนินคดีกับอีกหลายๆคนที่ทำให้เรื่องบิดเบี้ยวรวมถึงประเด็นห้าคนบนเรือถูกพาดพิงอาจจะฟ้องโน่นนี่นั่นต่างๆเนี่ยถ้าเป็นข้อเท็จจริงออกมาว่าข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นไปอย่างที่
อืม อืม
คนใดคนหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะกล่าวหาหรือพูดใช่ไหม
อืมไปพูดไลฟ์สดพูดนู่นนี่นั่น
เออ มันมันก็จะโดนอันนี้อันนี้
เขาฟ้องค่ะ
อันนี้จากปากพี่หนุ่มอ่าเท่าที่ทราบก็ได้ยินมานะเช่นคุณแอนนาแล้วก็คุณหมอของขวัญอันนี้พี่หนุ่มพูดเลยบอกว่าฝากเตือนไปเลยแล้วกันเขาก็มีการตั้งทนายจะฟ้องกลับกันด้วยเหมือนไปพูดแล้วข้อมูลมันไม่ได้เป็นไปตามข้อเท็จจริงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะล่าสุดเองนะครับคุณแอนนาก็โพสต์เลยนะฮะกระแสข่าวมันแบบนี้ก็ได้โพสต์ถึงประเด็นนี้ว่าเราแทบไม่ได้แตะคดีหรือยุ่งอะไรเลยแต่ก็ดีเหมือนกันคนจะได้ตามคดีต่อกันแบบยาวๆนะครับประมาณนี้อันนี้จากจากในมุมของหลายๆคนที่พูดถึงที่เป็นกระแสเมื่อวานนี้โหนกระแสด้วยอะไรด้วยนะ
เขาฟ้อง ค่ะ อืม คือ คือการพูด การพูดบ่อยๆเกินไป ไลฟ์สดบ่อยๆเกินไป
อืม
เกี่ยวกับเรื่องนี้ มันก็คือการแตะต้องคดี
อืม
นะคะ เอ่อคดีนี้มันอีกไม่นานแล้วล่ะค่ะมันจะจบแล้วค่ะ
อืม
มันจะจบแล้วเพราะว่าเริ่มรับสารภาพกันแล้ว
อืม
นะคะแล้วก็เริ่มมีข้อหากันมาบ้างแล้ว
อืม
นะคะแต่ว่า ไอจะหนักจะเบา
ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ก็แล้วแต่บุญแต่กรรม
เออ
นะคะหนักเบาก็แล้วแต่บุญแต่กรรม
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ย ต่อให้เขาผิดหรือต่อให้เขาถูกเราไม่มีสิทธิ์ไปวิพากษ์วิจารณ์เขา จนเกินงาม
อืม
อันนี้เรื่องจริงนะคะคำว่าหมิ่นประมาทเนี่ยถึงแม้ว่าโอม โอมเนี่ยจะผิด แต่ถ้าเกิดพี่บอกว่าไอ้นี่มันเฮี้ย
อืม
ไอ้นี่มันเลว
อืม
ชิงสุนัขเกิดไอ้นี่เลวอย่างงุ้นเลวอย่างนี้พ่อมันเป็นโจรแม่มันเป็นกะ
อืม อืม มันคือนอกประเด็น
เธอฟ้องกลับได้
อ่า
เธอฟ้องกลับได้เลย
เพราะมันคนละเรื่องกับคดีอ่า
มันคือหมิ่นประมาทใช่หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
แล้วมันคนละเรื่องกับที่
ถูกต้อง
อ๋อ
หรือการที่บอกว่าอายสิไม่ไปทำงานเนี่ยได้ข่าวว่าโดนไล่ออกจากงานแล้ว
อ่า
นู่นนี่นั่น
อ่า
เขาฟ้องได้หมดค่ะ
อืม
เขาฟ้องได้หมด
ครับ
เขาฟ้องได้หมดนะคะมันเป็นหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเพราะว่ามันเกิดการไลฟ์สดเกิดขึ้น
เออนั่นแหละคุณกติกก็เลยบอกว่านั่นแหละเดี๋ยวทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเลย
เท่าที่ทราบมาเขาให้ทนายทนายเก็บหลักฐานได้หมดนะคะ
เขาจะจัดการ อืม อืม
แล้วเขาฟ้องกลับหมดนะคะเพราะว่าดูท่าทางอันนี้ไม่ขอพูดออกอากาศนะคะ
ครับ อืม
ของกระติกนะ
อืม
และของทุกคน
อืม นั่นแหละครับรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ
อืม ค่ะ
เอาคุณผู้ชมครับอีกบ้าอีกครอบครัวหนึ่งดีกว่านะฮะครอบครัวของคุณเสกโลโซและพี่กานต์ วิภากรหน่อยนะฮะ
ทำไมอีกอ่ะ
อุ๊ยทำไมไม่ใช้คำนี้อ่ะ
ก็วันนั้นเพิ่งไปโพสต์
ใช้คำว่าทำไมอีกอ่ะ
ก็วันนั้นเห็นแกโพสต์บอกว่าคิดถึงลูกคิดถึงลูกก็บอกพี่การพี่การค่ะ move on ค่ะ
อยู่ดีๆบอกทำไม
move on ได้แล้วค่ะ
พูดเหมือน พูดเหมือนเหนื่อยกับข่าวนี้นะฮะ
ทำงานค่ะ
คุณกานต์ วิภากรนะฮะประกาศฟ้องเสือกวางอีกสองยังอุบชื่อนะฮะอะไรอะฟ้องอีกแล้วเหรอนะฮะปัญหาภายในครอบครัวไม่จบไม่สิ้นนะฮะเออใช้คำว่าไม่จบไม่สิ้นได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะโดนด่าอีกนะ
อืม เออ ค่ะ ได้ได้ได้ไม่จบไม่สิ้นได้
มันยังไม่ยังไม่จบไม่สิ้นนะฮะ
ค่ะ
โพสต์ภาพหมายเรียกของศาลเยาวชนและครอบครัวกลางสาขามีนบุรีครับลงวันที่นะยี่สิบสามมีนาคมหกห้า
อืม
พร้อมกับเขียนนี่เลยแคปชั่นบอกว่าเราจะเอาบางประเด็นนะครับเพราะพี่การโพสต์ยาวมากเลยนะฮะถึงเวลาเข้าเรื่องซีเรียสแล้วนะคะไม่ได้อยากมีเรื่องแต่อยากถามว่าหนึ่งประเด็นไปออกรายการโหนกระแสประจานแม่ซ้ำไปซ้ำมาบอกจะคืนเงินก็ไม่คืนบิตคอยก็ไม่คืนให้เรียบร้อยคิดบ้างไหมว่าพ่อแม่ก็ลำบากเป็นนะ
อืม
อ่าอันนี้เป็นประเด็นนะเคยถามไหมว่าพ่อแม่กินอยู่ยังไงผิดปกติวิสัยมนุษย์
อืม
พ่อขึ้นศาลคดีสำคัญอาจไม่ได้เจอหน้าเขานานถ้าวันนั้นโชคร้ายดีที่ศาลเมตตา
อืม
ก็ไม่มาดูแลเขาหรือว่าไม่โทรหาเขาเลยวันที่พิเศษตอนนั้นนะเนาะจำได้เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณแม่ทำคือสิ่งที่ลูกค้างคาไว้นะฮะ
อืม อืมอืมอืม อืม
ฟ้องทุกคนไม่เว้นสำหรับคนที่ติดต่อมา
อืม
ขอโทษด้วยที่จำเป็นต้องฟ้องเพราะมันเกี่ยวพันกันหมด
ค่ะนะคะ
การนะฮะจำเป็นจะต้องปกป้องศักดิ์ศรีของครอบครัวการ
ค่ะ
อยู่ดีๆคงไม่ยอมให้ใครมาย่ำยีได้ขนาดนี้หรอกคนอื่นคิดการใหญ่แต่ขอบอกทำร้ายทำลายครอบครัวเสกโลโซ
ค่ะ อืม
เอาเป็นว่ากวางเสือหมายสารถึงแล้วคงทราบดีแล้วเนาะ
อืม ค่ะ
กระทำความรุนแรงในครอบครัว
ค่ะ
อีกสองที่เหลือก็เป็นหมายเรียกที่หนึ่งถึงแล้ว
ค่ะ
และยื่นฟ้องวันนี้ด้วยอีกต่างหากนะครับ
ค่ะนะคะคืออ่าลูกตามกฎหมายบ้านเราเนี่ยลูกไม่สามารถฟ้องพ่อแม่ได้
อืม
แต่พ่อแม่สามารถฟ้องลูกได้
ครับ
อืม พ่อแม่สามารถฟ้องลูกได้แต่ลูกไม่สามารถฟ้องพ่อแม่ได้
ตอนแรกก็คิด ตอนแรกคิดถึงอะไรนะโพสก็นึกว่าจะดีแล้วนะทำไมไปตีกันกันนะ ยังไงอีกอะ
คือ
ไม่คือวันนั้นก็คือ
คือคือเรื่องมันเรื่องของเรื่องแกไปยกสมบัติให้ลูกแกหมดไง
โพสแบบ ไม่ใช่แต่ว่าอันนี้อันนี้ถามแล้วก็ไม่ตอนแรกก็คิดว่ามันจะเป็นไปในทางแบบว่า จะจูนกันได้แล้วว่าวันนั้นน่ะ
ไม่ได้ ก็ต้องคุยกันที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางแต่ว่าแต่คดีเนี้ย
นี่
เธอเชื่อไหมว่าฟ้องก็จริงแต่ว่าสุดท้ายศาลเนี่ย ท่านเห็นใจท่านก็จะให้พ่อกับแม่พ่อกับลูกพ่อแม่ลูกได้คุยกัน
ไปไกลเกลี่ยอย่างเงี้ยเหรอ
เอ อเธอเชื่อฉัน
ไม้ก็รู้แบบนั้นน่ะรู้
แต่เขาก็อยากเจอลูกประเด็นก็อยากเจอลูก
จะเลยฟ้องลูกซะเลยจะได้เจอลูกที่ศาลเนี้ย
เอาได้เขาฟ้องได้เพราะว่าเขาเขายกสมบัติให้หมดแล้ว
ลูกไม่ยอมมาหาใช่ไหม เออ
แล้วเขากินอะไรอ่ะ
ก็รู้
เออ
อ๋ออันนั้นวันนั้นก็ วันนั้นเห็นโพสต์ว่าจะดีกันแล้วไง
ไม่เขาก็นี่แหละเขาเดี๋ยวเดี๋ยวพอเจอเดี๋ยวถ้าไม่มาก็
เราก็เออคิดว่าจะจบแล้ว
ออกหมายจับไง
อืม
เอามาก็เคลียร์กันเลย
ก็บอกว่ากวางเสือตอนนี้หมายศาลถึงแล้วคงทราบดีแล้ว
เออก็เดี๋ยวก็ไปเคลียร์แต่ว่าศาลท่านก็รู้
และอะไรคือกระทำความรุนแรงต่อครอบครัวในครอบครัว
เราไม่รู้ว่าบุคคลที่สามหรือเปล่าไงหรือว่าใครไงเราไม่รู้รายละเอียดไง
อีกสองที่เหลือ
เอ
ก็หมายเรียกที่หนึ่งถึงแล้ว
อ เออก็เดี๋ยวเขาไปคุยกันนั่นแหละแล้วศาลท่านก็จะบอกอ้าวเป็นพ่อแม่ลูกกันเอามาคุยกัน
กวางเสือนี่ลูกอ๋อถ้าบอกว่าอีกสองที่เหลือ
ลูก อีกสองนี่ไม่รู้ว่าจะจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเป็นลูกเนี่ย
ก็น่าจะเป็น แฟนคุณเสือหรือเปล่า
เออประมาณนั้นแหละแล้วก็คงจะแบบว่าเรียก
อืม
เรียกลูกมาแล้วก็มาเจอกับพ่อกับแม่อ่ะแล้วก็พูดคุยกันโดยศาลเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นคนกลาง
เป็นกลาง ตัดสินให้
เออวินิจฉัยให้ว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำ
ฟ้องไปก่อนเพื่อเจอหน้ากัน
เออแต่ศาลเขาไม่ได้แบบว่านู้นเขาไม่ได้
อะไร โทรหากันไหม
ไม่ได้ใจร้ายศาลเขาจะเอออ้าวเป็นแม่ลูกกันอ้าวเคลียร์กันได้ไหม
ไม่ว่าพี่การจะโทรหาลูกให้แม่หาบ้างไหม
อ๋อเขาโทรไม่จะโทรยังไงแล้วเธอ
แต่ไม่รับ
ไม่รับอืมไม่รับอืม
หรอเขาบอกไม่มาไง เขาบอกไม่มาหรอ
อะไรนะ รู้
อืม
ฉันรู้ฉันสัมภาษณ์เขาบ่อย
นะ อืม
เออฉันสัมภาษณ์เขาบ่อยบ้านเขาก็ไปไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
เออ
เขาคงไม่รับแล้วก็ คง
ตัดไปเลยเงี้ยเหรอ
คือตอนนี้เราต้องยอมรับว่า ไอ้งานนักร้องมันไม่มี
อืม
งานคอนเสิร์ตมันก็ไม่มีมันเจอสถานการณ์โควิดไงเขาไม่ให้ชุมนุมกันเยอะไง
อืม ครับ อืม
มันก็เลยกลางคงกลางคืนมันก็ไม่มีนักร้องนักร้องมาร้องไงเขาก็ขาดรายได้ไงเธอ
ก็เข้าใจ
แล้วเธออย่าลืมว่าเขาก็ต้องผ่อนบ้านไอ้โทษแบบผ่อนรถอ่ะ
อืม
มี อ่าเลี้ยงลูกน้องอ่ะค่าใช้จ่ายทางนั้นน่ะ
อืม
เออ ก็ยกให้ลูกก็คิดว่าลูกจะมาดูแลลูกกลับกลายเป็นว่า
เทไปเลย
เออลูกก็เทย่าไปเลยไง
เทย่าโรเชอร์
เออเทไปเลยเททัปปี้ไปเลยไงแล้วก็แล้วเขาจะเอาเงินไหนอ่ะ
เกลไปเลย เออ ก็น่าเลย
เงินไหนมาจ่ายลูกน้องอ่ะเขาก็ต้องเรียกมาคุยอ่ะ
เออ
ว่าไม่มีอะไรหรอกก็เรียกกันมาคุยเพราะว่าเป็นศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
ครับ
ส่วนใหญ่จะจบลงด้วยการไกล่เกลี่ยเขาก็จะเออมาคุยกันอ่ะอ่ะลูกกับแม่พ่อแม่มาคุยกัน
อืม อืม
บางทีไม่เจอกันก็งอนกันแต่ถ้าเกิดได้เจอกันได้เห็นคำพูดได้เห็นสายตาได้เห็นสีหน้า ได้เห็นความลำบากลำบนได้รู้ความในใจของซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็เกิดความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเอ
มันก็ผ่อนลงอะเนาะ
อหรืออาจจะหนักกว่าเดิม
แม่ก็อย่าพูดอย่างนั้นเสีย
เอามันก็มีนะ
ขนาดคลิปวันนั้นเราดูเหมือนจะเบานี่มันฟ้องอะไร
บางคน บางคนไก่เกลี่ยไก่เกลี่ยกันห้าหกครั้งกว่าจะได้เรื่องอ่ะโอ้
อืม
ไก่เกลี่ยกันไม่ได้ว่าหมายความว่าครั้งแรกก็จะรู้เรื่องนะ
ไม่ลงตัว
ไม่ลงตัวนะมันคงนั่งไก่เกลี่ยกันอยู่ทั้งห้าหกครั้งอ่ะห้าหกรอบอ่ะ
เออ กว่าจะยอมกันได้เนาะ
ศาลท่านก็นัดมามาคุยกันมาคุยกัน
เดี๋ยวคุยกันอีกแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกแล้ว
เออเอามาเจอกันหน่อยอ้าวแต่ว่าเขาก็ เวลาคุยกันเนี่ยไม่แน่ใจว่าใช่ให้ทนายเข้าไปด้วยหรือเปล่าแต่บางบางที่เขาก็ไม่ให้ทนายเข้านะเขาให้พ่อแม่คุยกับลูกเลยอืม
อืม อืม อืม
ไม่แน่ใจแต่บางที่เขาก็ให้ทนายเข้าไปแต่ก็ ไม่ต้องอะไรมากมายให้พ่อแม่เขาคุยกันให้พ่อแม่ลูกเขาคุยกันอืม
อืม อืม
นั่นแหละ
ข่าวพิการก็จะเราก็จะปิดจบว่าก็ขอให้ค่อยๆคุยกัน <laughs> ค่อยๆคุยกันแต่เขาจะค่อยๆคุยกันไหมอ่ะนำเสนอข่าวกี่ทีก็รุนแรงทั้งหมดเลย
เอาเธอ
ได้เราก็ไม่อยากไม่อยากเป็น
บ้านใครบ้านใครบ้านมัน
ก็รู้เลยอ่ะ
บ้านเธอก็เลี้ยงอีกแบบหนึ่งบ้านเขาก็เลี้ยงอีกแบบหนึ่ง
เออ ก็เลยไม่อยากจะส่งให้ว่าให้ค่อยๆคุยกันไง
เลี้ยงมันเลี้ยงเลี้ยงมันแต่ละคนเลี้ยงลูกไม่เหมือนกัน
เออ
เราอย่าเอาไปบรรทัดฐานของเราไปเปรียบเทียบกับบ้านคนอื่น
ก็ใช่ก็
บ้านเราอาจจะเลี้ยงเลี้ยงแบบดีแต่บ้านเขาอาจจะเลี้ยงอีกแบบหนึ่ง
เออ
เลี้ยงอีกลักษณะหนึ่งเพื่อให้เด็กได้รู้จักการต่อสู้
อืม
มันคนละเรื่องกันมันคนละแบบกันการเลี้ยงของแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน
อืม อืม
บางเด็กบางคนถูกเลี้ยงมาด้วยแบบว่าเป็นไข่ในหิน
ตามอกตามใจอ่ะ
เด็กบางคนถูกเลี้ยงมาแบบว่า
สู้อดทนทรหด
เอาอดทนทำงานทั้งๆที่บ้านรวยต้องทำงานนะเออแต่บางคนก็เลี้ยงให้ลูกสบาย
เออ เออ สอนให้รู้จักใช้ชีวิต อืม
มีเงินเท่าไหร่ใช้ให้เยอะให้หมด
อืม
ก็บอกว่าแต่ละครอบครัวเลี้ยงลูกไม่เหมือนกัน
ครับ
เออนะคะ
ตามนั้นแหละครับ
อ่ะฝากไปด้วยคุณผู้ชมนะฮะขมิ้นชันตราบีจีนะฮะใครที่มีปัญหาโรคกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อนะฮะกรดไหลย้อนนะฮะแล้วก็อยากจะรับประทานไปโรงพยาบาลที่หนึ่งก็
ครับ
ห้าพัน นะเอกชนนะพี่เต๋าโดนมาแล้วนะฮะก็นี่เลยคุณผู้ชมนะเริ่มต้นด้วยขมิ้นชันตราบีจีเลยนะฮะแตกต่างจากขมิ้นชันที่ขายอยู่ตามท้องตลาดอยู่ตามร้านที่เป็นขายยาทั่วไปนะฮะ
ครับ
ตรงนั้นนี่เขาใส่ทั้งเปลือกบดไปให้คุณนะฮะ
อืม
แต่ตัวนี้เขาสกัดเปลือกออกเหลือแต่เนื้อขมิ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะแล้วก็ใส่เข้มข้นถึงสี่ร้อยมิลลิกรัมเลยทีเดียว
ครับ อ่า
วันนี้ขมิ้นชันตราบีจีมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้ครับขมิ้นชันตราบีจีหนึ่งกระปุกมีสามสิบแคปซูลราคาปกติสองร้อยเก้าสิบบาทวันนี้โปรสบายกระเป๋าจัดพิเศษเลยนะฮะซื้อห้ากระปุกเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นเองนะฮะใครสนใจรีบโทรเลยเบอร์ขึ้นด้านล่างแล้วนะครับศูนย์
ฮะ
เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่นะครับหรือที่ ไลน์ แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code ที่ ไลน์ ได้เลยที่ขึ้นด้านล่างแล้วนะครับ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ